พี่น้องคะเตรียมล่างกระปูว่าสิดองใส่ตำบักหุ่งลูกค้ามาถามหลายแฮง บอกเลยว่าหลายค่ะอีหลีว่ามีปูดองบ่ตำเหลาปูดองให้แน่เออตำปูนาดองให้แน่จังซี่แหมค่ะพี่น้องซอก็ได้เตรียมน้ำเพื่อที่จะนอกกระปูเนาะค่ะพี่น้องเราต้องล้างก่อนเด้ ล้างนอกอย่างดีเนาะค่ะพี่น้องคันเฮาบ่นอกคันเฮารอให้เขาตุยเองค่ะพี่น้องค่ะมันจะเป็นกลิ่นนะคะมันจะเน่า เออมันสิมีกลิ่นเน่าคันเฮานอกแบบนี้นี่ปูมันจะสดนะทุกคน เวลามื้อเจ้าดองกับปูนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อคันเฮาปล่อยให้เขาตุยนี่มันจะเน่า นี่คือเขานอกแล้วเรียบร้อยเฮาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเฮาแกะค่ะพี่น้องคะ แกะตรงนี้ออก เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เฮาก็ดองเลยดองใส่น้ำที่เฮาเตรียมไว้แต่ตอนนี้ซอยังบ่ทันได้เตรียมน้ำซอสิแกะกระปูก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิธีการดองกระปูห่าลางคนถามเข้ามาหลายแฮงว่าสาวออยดองกระปูแบบใดแบบใดหมู่เจ้าก็ถามเบิ่งตอนที่สาวออยจะไปดองเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนั้นเฮาต้องไปต้มน้ำก่อนน้ำดองเฮานั่นล่ะว่าเฮาใส่หยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าคันเฮาบ่ต้มเฮาดองแบบเทน้ำนั่นน้ำนี่ซะเลยมันสิเฮ็ดให้ปูเน่าไวเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าเราดองเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำดองใส่น้ำหยังเรียบร้อยแล้วเราเอาเข้าตู้แช่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเรากินได้นานเป็นเดือนพู้นค่ะพี่น้องหั้นถ้าเกิดว่าบ่แช่เด้อค่ะพี่น้องบ่เกินสองมื้อค่ะน้ำดำแน่นอนนะคะผู้ใดดองบ่เป็นก็ถามมึงเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าซอยต้องแกะตัวนี้ออกแกะออกทุกอันนะคะแกะออกทุกอันเพื่อว่านี่เวลาเราไปแกะให้ลูกค้าเวลาเราสิไป อ่าตำให้ลูกค้าเราจั่งค่อยบ่ได้มาเสียเวลาแกะตัวนี้คันเราใส่ตัวนี้มันสิดำเด้อค่ะพี่น้องน้ำปูมันจะดำนะคะคันเราบ่ใส่นี่โอ้ยปูงามขนาดค่ะพี่น้องไผดองแล้วเรียบร้อยนี่ต้องใส่กระปุกเด้อค่ะใส่กระปุกแช่เย็นคันบ่แช่เย็นนี่ก็เน่าจ้าพี่น้องค่ะเออพี่ผู้ใดอยากกินต้องมากินที่ร้านสาวออยเด้อ เหลาปูนาดองนะคะ